มามา มามามาเต้นกันให้ครบความครบคน
ทำแคนสวยนะอันนั้นมาด้วยนะ เป็นทำสวย
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม เจ๊จะส่งไปไหนเจ๊ส่งเจ๊ส่งไป
ฮะ ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่ง
เอามั่วพี่ดี จะส่งไหมนะพี่เจ๊ เจ๊ส่งไปนะท่าน เจ๊ส่งไปนะ
คนก็คนทำนาภาษาคนคนก็ควายทำนาภาษาควายคนก็ควายความหมายลึกล้ำลึกล้ำทำนามาเนิ่นนานแข่งขันการงานมาเนิ่นนานสำราญเรื่อยมาพอสุดใจ
เออ อ่า สลามอะลัยกุม
ไปเถิดไปพวกเราไปเถิดไปไปเถิดไปแบกไถไปทำนามันอยากจนมนมองมานานนักนานนักน้ำตามตกในยากแค้นลำเค็ญในหัวใจร้อนรุ่มเพียงใดละไม่หวั่นเกรง
สลาม สลามด้วย เบาเบาเบา
เป็นบทเพลงเสียงเพลงแห่งความตายความเป็นคนสลายลงไปพันกระดุมพีมันกินร่างแบ่งชนชั้นชนชั้นชาวนาให้ต่ำลงเหยียดยามชาวนาว่าป่าดงสำคัญมันคงคือความตาย เป็นบทเพลงเสียงเพลงแห่งความตายความเป็นคนสลายลงไปพันมัน กินร่างแบ่งชนชั้นชนชั้นชาวนาให้ต่ำลงเหยียดยามชาวนาว่าป่าดงสำคัญมันคงคือความตาย
สุดยอด เนี่ย
<laughs>
แกอยู่คาราบาวกี่เดือนกี่
เอาปกโตไหม
ของโปรด
ปกโตไหม
แกอยู่กับคาราบาวกี่ปี
ปกโตผมก็ร้องเป็นนะ
จริงเหรอ
โตผมก็ร้องเป็นนะ
อยู่คาราบาวกี่เดือน
ฮะ
จะเหยียบเหยียบด้วยนะ
ก็ไปอยู่กับ ไม่ได้ไปอยู่กับคาราบาวหรอกไปอยู่กับพวกนักดนตรี
ไปคอมัวก็จบแล้ว
นี่
ขนเครื่อง
นี่ นี่
เยอะอ่ะแม่ปอเรียก แม่ปอเรียก แม่ปอเรียก
ครับผม
นี่นะอันนั้นมาด้วยได้ไหม
เออเดี๋ยวจะเอาคุยมานะเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวแกเป่าคุยแล้วก็มีเต้นจำบะโชว์นะครับ
ครับ แล้วก็มีแล้วก็มีโดลเกโดลเกโดลเก มี
ครับผมเดี๋ยวซื้อคุยมาให้นะ
เอาโดลเกดู
นี่เป่าคุยเก่งมากเลยนะใช้จมูกเป่าเลยนะไม่ได้ใช้ปาก
ไม่ใช่ ได้ยินไหมคนมงนอกพูด คนมง
ใช้จมูกเป่าคุยนะเนี่ยไม่ได้ใช้ปาก
ไม่ใช่บักบักปีเตอร์มันรู้ดีบักไม่
โอเค
ใช่ทำไมรู้ คนมงนอกพูดกัน
รู้ดิ เก่งมากเลยไปถึงอีกเลเวลหนึ่งแล้วครับไม่ได้ใช้ปากเป่านะครับใช้จมูกเป่า โอเคโอเคโอเค
ชื่อชื่อบักปีเตอร์กุยเสียกไว้
โอเคครับ